สวัสดีท่านผู้ชมกันนะฮะวันนี้เสียงอาจจะเบาๆนิดนึงตอนนี้สี่ทุ่มยี่เจนาทีในชีวิตจริง <c oughs> แม่ผมนอนแล้วก็อาจจะเสียงเบานิดนึงผมจะพยายามลดเสียงคิป <c oughs> ก็อาจสะมืดเลยอ่ะเดี๋ยวจากตอนนั้นเราได้ด่านตำนานใช่ไหมเป็นอีพีพิเศษผมบอกว่าผมจะสู้อนาคตแต่ว่าไม่ได้ทำ ก็เลยวันนี้จะมาทำนะอีพีที่เจ็ดแล้วต่อจากอีพีพิเศษอินเดียอีดิชั่นนะอินเดียอีดโอเคสำเร็จอย่างสุดเหวี่ยงการ์มาโต้ XP หนึ่งจุดห้าเท่าระดับสียเรียบร้อยนี่อะไรอ๋อแมวอีสวอร อเอดช่างมันมนเนี่ยช่ไอนี่ผู้นี้บอกว่ามันได้เงินเยอะแค่วันเดียวไปเลยในการค้นหาครั้งนี้ครับอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้ไอ้กามาโมโตม้โอเคในเมื่อเราจะไปที่ อนาคตแล้วเนี่ยเราจะมาประเทศแรกเลยอันนี้เป็นญี่ปุ่นแต่ถ้าเป็นเอ,อโลกปกติเราจะเริ่มจากเกาหลีก่อนแต่ว่าอันนี้เป็นญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นจำน้ำไปแลยวรใกห้ตัวโอเคจากใต้น้ำเห็นโตเกียวทาวเวอร์ทีู่้ดังก็ไม่ได้แม่นอนอยู่ เคราจะพยายามพูดบเบาๆลดเสียงเกมนะอาจจะกิปบนี้อาจาจะเสียงเบานนหนึงอาจจะไม่ได้เสียงผมก็ได้โอเคเราเอาตัวแรกเลยก็คือแมวทองผมสงสัยว่า,อา,อาแอนดี้ได้มาจากไหนตอนแรกอะเป็นหนึ่งพันเลยตอนนี้เป็นพันห้าร้อยแปดสิบดงไม่รู้งงมากเลย ใช่ใช่เรามีตัวกำจัดเอเลี่ยนหรอโอ้ยคิดไม่มีเลยชิปไม่มีเลยตอนนี้ตอนนี้คือเอเลี่ยนแต่เอเลี่ยนกัดแรงอันนี้กัดแรงมากคือตัวผมยังไม่ได้ทำโจมตีเลยตอนนี้มันกัดซะตายเลยเยปึ๊บโอเค,อเคกระเด็นแต่ก็ไม่ตายนะ ปึบกระเด็นก็ไม่ตายปึกกระเด็นไหมกระเด็นไหมกระเด็นตายแล้วสามครั้งตายเลือดมันอาจจะเยอะมากคนแต่นี้คือพูดถึงัมไม่ได้แมน่นอนดีกิในใจแม่อาจจะปึกอะไอคลิปอาจจะสร้านิดนึงเพราะว่าคือ cpu แมวเหเคใช้ไห เลไระดับด้อยได้เลยเคยต่อไปกุเรียนะกุระยอกุเรียเนะทไอะไรวะเอ๊เราจะทำไรวะวคิดไม่ออกอ๋อข้อมูลยูนิตเราต้องการหาแนวที่สามารถกำจัดเอแนวที่สามารถกำจัด A. เอเลียนได้ ออรลอซะไดยนะเอเียนออรอ์ลอน,นี่เอที่กงจัดเอเลียนได้ก็ดูแมวแะไรนะชุบชุบชุบแดงลอยซากซากคือจะไม่มีเลยสุปเลยนี่พอมีเอเลียนได้สูนี่อะไรดำกับ เท่ hey, ดำกับสร้างคลิปนี้อาจจะเสียงบางนิดนึงขอไปด้วยฮ <c oughs> แม่นอนอยู่เฮ้เดี๋ยววันนี้เราต้องการนหนึ่งก็เราต้องการที่จะเอาเอเลนเราจะไปที่เมนูแมว ตัวนี้สักตัวอะไรไม่รู้มันเข้ามามันช่วยอะไรบ้างตัวกรองเอาเป็นตัวอีเรียนเอ๊ะ,อะ,อะจริงหรืออะไรพวกสมบัตนินี้ไม่มีสีแดงก็แค่นี้สีแดงลอยเอ๊ะเดี๋ยวตัวนี้ อ๋อง,ง่ายๆโดยเกิดอะไรละสีดำสีดำไม่ใช่อูเบอร์โลหะไม่มีไม่มีมมมละหรีวเราไปหาตั้งมอตอนนี้เท่าไหร่อเ,เออมัน update. อัปเดตอนี่มาใหม่แล้วขอดูหน่อยมีอะไรบ้างเราจะได้ดูนี่อยากได้มาก คือมีความน่ารักอยูน่นะจ๊ะชอบตัวนี้มากตาฟ้าโอ้โหี่จำได้ตัวไหนพี่แป้งมีผมจำได้มีตัวนี้เลย,ยเดี๋ยวเดตามวงกมให้ดูนี่ตัวนี้ผมจำได้นี่ตัวนี้เคยไม่ตัวไหนผมเคยได้อย่างนนในรหัสเก่า อกจำไม่ได้แล้วน,นี่มีอะไรบ้างขอดูนะจะได้ไ,ดอ,นนอ,ไอ้นี่ถูกถูกจะได้ไอ้นี่ถูกอะไรอ่ะนี่นี่อันนี้เลยเหรอโอ้โหยังไงที่แบบดีสุดอันนี้อะไรอูเบอร์อัไม่ใช่อุ้ยอันไม่ใช่มันดีเจนแล่ดีเจนแล่ดีเจนแลนี่ผมเคยได้ในรหัส เก่าก่อนนู่นเก่าแก่มาเป็นวันปีสองพสิบห้าไม่ถึงเมื่อวันปีสองพันเออไม,ม่ว่าผมจะได้แล้วกันตัวอ้วนทุกปะเลยใครส่งแมวอะไรมาวะผมก็อยากได้ตัวนี่ผมอยากได้ตัวนี้ผมอยากได้เดี๋ยวในงกมเดี๋ยวคนดูมงอยากได้ตัวนี้ตัวนี้ พอยาวก็อยากได้ตัวกระโดดก็อยากได้ตัวนี้ทำให้ไม่ได้ในได้ไม่รู้นี้ก็อยากได้นะนี่ผมไม่เคยเห็นมาไม่เคยไม่เคยไม่เคยจำไม่ได้ตัวนี้ไม่อยากได้หจักจยไม่อยากได้ไม่จำเป็นขอไปหนวย อเคไม่จำเป็นวันนี้อย่าให้ผมเลยโอเคคไปเกาหลีดีกว่าเกาหลีเกาหลีอึ้งนู่นออว่าจะจับจ้วงเราจะไม่โอ้โอเคมันยังไม่มีตัวแรกออกมาแล้วมันก็อะไรเนี่ย ไม่ที่เกอ่ะฟินบิที่เกล้วฟินเลยทีนี่ผมจะได้ไม่มีความสามารถนะแบบให้มีประสิทธิภาพแบบไปพววตัวงูทุกคนตัวจิ่จอกทั้งหลากเนี่ยผมไม่อยากให้อยากให้มีตัวแบบนั้น สหมับผมนะสหรับผมไม่รู้คุณอากจะคิดยังไงสหรัิผมอยากให้แอุ้ย่าอุยอ้ยขอโทษทุกคนขอโทษคือโอเคผมเล่นแค่นี้พอง่วงเยดึกแล้กิบึมแล้วนะสามนีผมเล่นงลเล่นแค่นีนนนนนะิสั้นๆกิ๊บสั้นๆนะงง ลาบลาบรอยไหมไม่เคยกินลาบมาทุกคนผมดเองเลยผมไม่ใช่สายลาบผมสายอะไรรู้ไหมสายส้ตมตำชอบกินส้ตมตำโอยมาอีกแล้วใครก็ได้วอ้ฮิโปโปออกไปดิตอนนี้จังตีไปเลี่ยนสองครั้งก็ตายแล้ว Yeah. Bye bye. <c oughs> เนี่ยอะารอ้อวอ้ยมือทำอะไรเะเรีนปปเนปส่์เกเรีนเบสซ์เฮ้ยสำหรับเชินนี้ก็ต้องขอตลาดก่อนขอขอนุญาตไปนอนแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปวันนี้แล้ว อยู่พุ่ม๋ย่ารอกันสบายบ๊ายบายทุกคนดึกเดี๋ยวพรุ่งนี้คิปต่อ